การผ่าตัดช่องท้องมีความเสี่ยงให้เกิดภาวะแทรกซ้อนหลังผ่าตัดได้ โดยพบภาวะแทรกซ้อนที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ 17-88% ได้แก่ ภาวะปอดแฟบ และการคั่งค้างของเสมหะที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดปอดอักเสบ ทำให้มีน้ำในเยื่อหุ้มปอด ปอดแฟบ คือการที่ปอดมีการยุบตัว ทำให้มีการขยายตัวของปอดลดลง โดยมักพบหลังผ่าตัดช่องท้องส่วนบนและช่องอก สาเหตุที่ทำให้เกิดปอดแฟบ 1. ผู้สูงอายุจะมีความเสี่ยงในการเกิดภาวะพร่องออกซิเจน และเสมหะคั่งค้างในระบบหายใจได้ง่าย จากการที่มีความยืดหยุ่นของปอด ปริมาตรพื้นที่ผิวของถุงลมปอดและการไอลดลง ส่งผลให้เกิดปอดอักเสบ และมีน้ำในช่องเยื่อหุ้มปอด ทำให้การนอนโรงพยาบาลยาวนานเกินกว่าที่ควรจะเป็น 2. ความอ้วน เนื่องจากผู้ป่วยอ้วนจะมีไขมันสะสมบริเวณผนังทรวงอกและผนังช่องท้อง ผู้ป่วยต้องใช้แรงในการหายใจเข้ามากขึ้น เพื่อต้านแรงกดจากไขมัน ทำให้ปริมาณของอากาศที่เหลืออยู่ในปอดหลังจากหายใจออกลดลง และเกิดภาวะถุงลมปอดแฟบ การฟื้นฟูร่างกายหลังผ่าตัด โดยการหายใจเข้าออกลึกๆ ร่วมกับการออกกำลังกายแขน และการกระตุ้นโดยใช้เครื่องดูดบริหารปอด สามารถป้องกันปอดแฟบได้ ควรเริ่มทันทีหลังจากกลับจากห้องผ่าตัดภายใน 24 ชั่วโมง และมีสัญญาณชีพคงที่ ไม่มีอาการคลื่นไส้และปวดศีรษะค่ะ